ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายนันทพงษ์นันตานะครับ เป็นผู้ประกอบการเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ อะไรนั้น
ผู้ประกอบการจากกลุ่มไหนอำเภอไหนครับ
ไปเป็นผู้ประกอบการเป็นกลุ่มเกษตรกรทำนาจากตำบลน้ำมวบครับ
จังหวัดน่าน
จังหวัดน่านครับ
ผลิตภัณฑ์ที่นำมาวันนี้คืออะไร
มีข้าวเหนียวกับลิ้นจี่ครับ
เป็นอะไรฮะในกล่อง
ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรา
ผลิตไอเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
ที่ทำจาก
อันนี้ทำจากข้าวครับ
ข้าว
ครับ อันนี้ทำจากผลไม้เป็นลิ้นจี่ครับ คือตัวนี้จะเป็นผลไม้100%ครับ แล้วก็เป็นการนำผลไม้ที่มีราคาถูกมาแปรรูปครับ ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับ เพื่อเป็นการช่วยเกษตรกรครับ อย่างผลไม้ถ้าเราไปขายตามท้องตลาดมันก็เน่าง่ายเสียง่ายครับ แต่ถ้าเรามาทำเป็นเครื่องดื่มตัวเนี้ย มันจะเก็บไว้ได้นานเลยครับ ไม่เสียเลยครับ
ไอ้ขวดนี้มันบรรจุกี่มิลลิลิตร
330ครับหนึ่งขวดผมว่า1 โลนี่ได้ประมาณ5 ขวดครับ
อ๋อ 1 โลได้แบบนี้5
1 โลนะครับ
ขวดเลย
ครับ
แล้ว1 ขวดที่จำหน่ายนี่คือจำหน่ายในราคา
350ถ้าลิ้นจี่300ครับ
แล้วที่เป็นข้าวนี่คืออะไรครับที่ทำจากข้าว
ครับข้าวนี่ก็เป็นการรับซื้อจากชาวบ้านเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
อย่างข้าวปีก่อนนะมันเหลือจากการกินของชาวบ้านนะเขาก็มาขายให้โรงงานผม ผมก็ช่วยต่อยอดนำมาต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ เพื่อแบบลดอะไรนะเขาเรียกว่า
แปรรูป
มาแปรรูป
มาแปร
ครับมาแปรรูปให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ จากข้าวโลละ8-9 บาทอย่างเงี้ย เรามาทำเป็นตัวนี้ก็ได้เป็นขวดละ200อย่างเงี้ย
เป็นข้าวประเภทไหนพันธุ์ไหน
เป็นข้าวกข6ครับ
ข้าวกอขอ
ครับ
ตอนที่เราซื้อคือเป็นข้าวเปลือกมาหรือยังไง
เป็นครับข้าวเปลือกได้หมดข้าวอะไรได้หมดเลยครับ ก็ถ้าไม่เน้นว่าเป็นข้าวกข6ครับคือถ้ามีข้าวตัวไหนเรารับซื้อหมดครับ เพราะว่ามันมาหมักได้เหมือนกัน
แต่อย่างซอสตัวนี้มันมีปริมาณแอลกอฮอล์ต่างกันยังไงครับ
ตัวนี้40%ครับ
ที่ทำจากข้าวนี่ 40%
ตัวนี้35ครับ
35% ตอนนี้คือทำออกมาพร้อมจำหน่ายแล้วใช่ไหมครับ
ครับพร้อมที่ไหนครับ
ตอนนี้จำหน่ายที่ไหนบ้าง
ช่องทางการติดต่อเลยครับ ก็เบอร์โทรผมเลยนะครับ 0833232522 ครับ หรือก็จะเป็นร้านของฝากทั่วไปครับ ในจังหวัดน่านครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าติดต่อเพื่อซื้อเนี่ยจะเป็นการช่วยเกษตรกรด้วย
ครับช่วยครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าคนไหนที่ซื้อของเราไปแล้วเราก็จะติดต่อหรือว่าสั่งซื้อเพิ่มก็ QR code ด้านข้างนี้ได้
ไหนลองเทให้ดูสักนิดได้ไหมครับตัวไหนก็ได้เทให้ดูสี
ลิ้ นใส่แก้วใช่ไหมครับ ได้
นิดเดียวพอให้ดูสีนิดนึง
อันนี้เป็น
อ๋อดูนี่ก็ได้นี่ก็ได้
ลิ้นจี่ครับ
นี่อ๋อสีอันนี้คือทำจากอะไรนะ
ลิ้นจี่ 100% ครับ
อันนี้ลิ้นจี่ส่วนอันนี้
อันนี้เป็นข้าวครับข้าวเหนียว
ชื่อแบรนด์อะไรนะครับ
ถึงน่านครับถึงน่าน
ชื่อแบรนด์ถึงน่านโอเค ครับ
ผ่านไปใช่ไหม
โอเคครับผม
อาทิตย์เดียว